ตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายแล้ว เป้าหมาย1 นาฬิกา
อะไรเออ
อ้าว มีคนลัดคิวพี่ เอาละสวัสดีทุกคนเรื่องว่าไอ้แจ็คช่อง LaKinKon นะ
อะไรของพี่ไอเนี่ย
อิดอย่าหลบอย่าหลบวิธีกระสุน
โอ้ ไม่โดนหรอก พี่ไอคิดว่าเอ้ย
โดนโดน โดนโดนโดนอ้าวอิดตกไปไหนแล้วมาเปิดคลิปเร็ว เอาละสวัสดีทุกคนนะไอ้แจ็คช่อง LaKinKon
แล้วผมไม่จากช่อง LaKinKon มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อิด อิดโดน snipe พี่แน่โอ้โห snipe อย่าง อิดถึงเวลาตายตอนนี้อิด อย่ายิงพี่ โอเคตอน ชุบจุกต้นไม้ เข้าอะไรก็แอะ ปิ้วปิ้วปิ้วอ้าวมันกดยิงไม่ติดอ้าว
เห็นไหมตายไปซะ
อ้าว โอ้โห
อีจะปกป้องปืนมังกร
แย่อิดเป็นคนที่แย่มากใช้ปืนมังกรแย่สุดๆนี่ อะไรเนี่ย เฮ้ยปืนมังกรสุดหล่อเท่
อยากโดนเหรอ
มันเหมาะกับผมสุดๆเลยอ่ะไอ้
อยากโดนเหรอ
ทำไมอิดไม่มันไม่ตายอ่ะ
ตายคู่
ทำไมปืนมังกรผมกากจังเลยอ่ะ
เขาเพียงกากเองยังไงล่ะ
ก่อนที่จะไปเริ่มนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นั่นยังมีคนไม่กด
งั้นโดนนี่นี่
หยุดพี่ไอ้อันนี้ตัวละครนี่
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่นี่
ไม่ไหวแล้วพี่ไอ้เจ็บ
ยังไม่กดอีก
พี่ไอเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า
กด sub เฮ้ยอย่ายิงกันบนนี้สิตูนมึงอย่ายิงกันบนนี้ อย่ายิงกันบนนี้ผมลงแล้วผมลงแล้วมันป่าเถื่อนเกินไป อันนี้นะฮะเป็นแบบเลียนแบบเกม Free Fire นะฮะ
เกมลอกเลียนแบบ
เป้าหมายเรียบร้อย
ทำไมพี่ยิงแรงขนาดนี้
<laughs> อะไรเพื่อน
ไม่ใช่มือมังกรพี่ขี้โกง
ไอ้ไม่อิดพี่ใช้ sniper snipe นี่โอ้อ้าวโอ้โหเละ อิดจะว่าไปนี่พื้นหลังมันก็สีฟ้านะอิด
ฮะใช่ต้องใช้แว่นออฟตัสอีรู้ว่าพี่จะโฆษณา
ใช่โอเคไม่โฆษณาแล้วอิดโฆษณาให้พี่ละเฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายไม่เห็นเราจริงๆดิ <laughs> เละเป็นขี้ สวัสดีครับผมเห็นอิด1 EA ผมกำลังจะใช้ปืนมังกรแล้ว
อีหลบหนีโอ้
มันโดนนิดนึงแต่มันไม่โดนแรงมาก
สวัสดี
นี่โดนตายแตกโอเค2 คิว2 คิวฮะนี่นะฮะก็เอ้ย แป๊บนึงนะ อ๋อเอ้ามันต้องซื้ออะ เฮ้ยอิดมันมี Ender Pearl ด้วย
เฮ้ยลองซื้อสิ
แพงไหมเพื่อนแพงไหม
เฮ้ย 70เฮ้ยเดี๋ยวอีลองซื้อดีกว่าเงินเยอะ
70 ไม่เอาอิดอย่าซื้อเลยพี่ขอร้อง
อีอยากรู้ว่ามันจะใช้งานยังไงอีรู้พี่ไอพี่ใช้เงินไปกับคลิปที่แล้วเยอะแล้ววันนี้ขอใช้บ้าง
อิด ใช่ หยุดซื้อได้แล้วอิดมันน่ารังเกียจไม่โดนเลย
ตายไปซะ เฮ้ยจะซื้อแล้ว อีกกดแล้วอีกกดแล้วอีกกดอีกกด เดี๋ยวไหนอะ
อ้าว
ไหนอะ Ender Pearl Ender Pearl หายไปไหน
ผมคิดว่าผมจะไปดักยิงด้านบนนี่ดีกว่า นี่สวัสดีเพื่อนสนใจรู้จักการดักยิงไหม
หรือว่ามันต้องกดคลิกมันถึงจะมี Ender Pearl ขึ้นมา
นี่ผมเห็นอิดแล้ว อิดกำลังบวกอยู่สินะ อิดโดนลากหัวของผมโอ้อิดอยู่นิ่งๆอ้าว พี่โดน last shot อีกแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้ตูดมึกไอ้ ตูดมึกโอเคโดนไอ้ตูดมึกไม่โดนอีกไม่โดนอีกเออโดน ช็อตสุดท้ายโอเคฮะผมฆ่าไป37 kill แล้ว อิดจะเพิ่งขึ้นไปบนพีระมิดให้พี่ยิงก่อนโอ้โหไม่โดนด้วย มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย
โอ้ยพี่
อย่าได้โปรดได้โปรดครับโอเคฮะโอเคฮะ ว้าว อีคิโกใช้ปืนมังกรอ่ะ
เสียเงินไปแล้วแต่ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ Ender Pearl
พี่เข้าใจอิดว่าอิดกากและอิดก็เสียเงินอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ใครเนี่ยไอ้โตดหมึกใครยิงพี่
สวัสดี
ไอ้เจ้าหนู
สวัสดีปีใหม่
ไม่ต้องมายิงนะ
ปีใหม่ไทย
เรียบร้อยตายตาย
สวัสดีมีคนยิง
ตายอีกแล้ว
สวัสดีปีใหม่ชาวไทย พี่อยู่ตรงภูเขาไฟใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ได้อยู่ตรงภูเขาไฟพี่อยู่ในน้ำน่ะ ตอนนี้นะฮะผมจะว่ายน้ำเป็นปลาไม่มีใครเห็นผมหรอก
หาพี่ว่ายน้ำสินะ
ได้สิอิดโอเคเดี๋ยว ไอ้ตุนมึง ลงมาทำไม เฮ้ยเพื่อนในน้ำนี่ของเราดูชุดด้วยเกรงใจชุดเราด้วย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเราแอบอยู่ตรงนี้ได้ไม่เห็น เฮ้ย แป๊บนึงนะร่มชูชีพกลางในน้ำด้วยเหรออิด
เดี๋ยวได้มาได้ด้วยเหรอ
ผมไม่ได้คน ตาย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 อ้าวไม่ตายด้วย เขาไม่ตายเอา อิดฆ่าพี่ อิดเอ้ยอิดไม่ได้ตายดีแน่ๆอิดพี่พูดเลยอิดไม่ได้ตายดีแน่ๆอิดก็จะไม่มีชีวิตด้วยไอ้ตูดมึงตายตายตาย ตาย มันเล็งโดนผมได้ไงผมอุตส่าห์หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ไอ้
ตะคิวกินขา
ไม่ อิดไม่ได้ตายดีแน่ๆ อิด พี่คิดว่าอิดน่าจะวิ่งเยอะจนเป็นตะคริวแล้วล่ะนี่ใช่ไหมนี่ ไอ้ มันใช้ปืนมังกรอีกแล้ว ไอตูดมึงมาเน่โอ้โหยิงไม่เข้า ไม่นะ
ยิงไม่เข้าเลยใช่ไหม
อิดเป็นคนแบบไหนเนี่ย
เราจะลอย
เราจะตกทะเลไปพร้อมกัน
เราจะตกทะเลไปพร้อมกัน
นี่ฮะ เอาอิด ไอ้ยิงไอ้ไม่โดนเลยมันเล็งยากมันเล็งยาก เรียบร้อยแตกสอง
จ้า
ทำไมเราใจตรงกันนะ
กูรู้แล้วว่ามันที่มีเราไม่ที่ชอบอ่ะ
โดนเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้
ไม่โดนสักนัดเลยไม่โดนสักนัดเลยอ๋อโดนแล้วฮะ
ตอนนี้จะเล็งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ยิง
ไม่มีใครสามารถทำอะไรได
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
้ วัดครับวัดสะเพียนวัดสะเพียนวัดสะเพียนนี่จะวัดด้วยเฮ้ย
อ้าวอิ
ทำไม Ender Pearl กดใช้ไม่ได้หรอวะ
ดลงมาแล้วเหรอจ๊ะลงมาแล้วก็ตายโอ้มันติดต้นไม้ <laughs> อย่าโจก มันว้าไปแล้ว
ห้ามแย่อยู่ตรงนั้นเหรอ
<laughs> อิดไม่รอดแน่เจ้าหนูนายไม่รอดแน่นายมาได้ไงนะ มันใช้เอเคมังกรตาย รู้จัก Bruh. คงจะแค่เดียว ไม่อิดไม่เอาโอ้พี่ตกลงมาในหลุม หลุมบ้าบอ
ไม่ไอ้เรื่องอะไรเดียว
ตอนนี้นะฮะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะออกจากหลุมยังไง
ว้ายมีเพื่อนจะยิงอิด มีคนจะยิงอิดอิดจะเข้าไปดักหลุมล้อไอ้
อิด มันมีคนนะ ไอ้ตูนมึงอย่าเพื่อน เราขอโทษเราขอโทษ
เราเป็นมิตรเป็นภัยเรามีมิตรมีภัยเรามีมิตรเป็นภัย
โอเคสวย สวยอีกคน อีกแล้ว
ตายไปซะ
อีกแล้ว
ต้องอีต้องพา Ender Pearl ขึ้นไป
อิดแน่ใจนะอิดว่าอิดต้องปา Ender Pearl
โอเคตอนนี้ ปา Ender Pearl ขึ้นไปละ
ปา Ender Pearl ตายไปสิ
อ้าวตกหลุมไปแล้ว
ฮะ
ตกหลุม ตกหลุม
ฮะ อิดพี่คิดว่าเรามาผูกมิตรกันดีไหม
ดีแล้ว
โอเค
ดีแล้วที่เพคิด
เราจะต้องฆ่ามันไอ้พี่ต้อง reload กระสุนปิ้วปิ้วปิ้วยิงสิยิงสิไอ้ตูดมึงยิงสิโอเคยิงแล้วยิงแล้วฮะ
โอเคฆ่าเขา โอเคหลังจากนั้นก็จะขึ้นไปบนภูเขาไฟโดยที่ไม่ต้องใช้กัน เราไม่ได้สงบศึกอย่างแท้จริง
ไม่อิดเราสงบศึกอิดไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮตายแน่เฮตายแน่
เราสงบศึกอิดเรา เอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตายอีกแล้วแล้วคลิปนี้นะฮะจะจบไปใน3 2 1